สามสอง record
สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนๆ
สวัสดีค่ะ
รายการ Lady Society นะคะ เกมกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ กับการเปิดไพ่นะคะ ไพ่ผีฟ้ากับแม่หมวยนั่นเองนะคะแม่หมวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหมอดูมวยค่ะ
ทุกคนคงจำได้ใช่ไหมว่าคราวที่แล้วที่เราเปิดไพ่ไปตอนช่วงประกวด Miss Universe Thailand
ค่ะ
ซึ่งเป็นกระแสไวรัลมากเพราะว่าเอาง่ายๆว่าตรงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแม่
สาธุ
เพราะฉะนั้นค่ะ ตอนนี้หนูต้องกลับมาอีกหนึ่งครั้ง เพราะว่าตอนนี้เราได้ตัวแทนประเทศไทยแต่เป็นอีกของหนึ่งเวที ก็คือเวที Miss Grand Thailand นั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้น้องอุ้มเนี่ยก็ได้เดินทางไปเก็บตัวแล้วที่เวียดนามเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาถามแม่กันดีกว่าว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
Miss Grand International ปีนี้นะคะ ใครจะเป็นผู้คว้ามง จะเป็นยุโรป เอเชีย ลาติน หรือใคร เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ แม่เริ่มเลย
ได้เลยเดี๋ยว
เอาเป็นตัวเต็งแต่ละบุคคลก่อนละกัน โดยที่เป็นคนแรกก่อนนะ หนูจะไม่ทุกคนเหมือนเดิมนะ
ได้
จะไม่มีการบอกแม่
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
จะเปิดรูปให้ทุกคนดู แล้วเกมก็จะเป็นคนตั้งจิต แล้วก็จะหยิบไพ่นี้มา
ต้องอธิษฐานใช่ไหม
อ่า
มาอธิษฐานด้วยกัน
ได้ค่ะแม่
เกมต้องพูด
ข้าพเจ้า
จะขอดูดวง
จะขอดูดวงเปิดดวง
ขออนุญาตเปิดดวง
ขออนุญาตเปิดดวง
ให้กับเหล่าบรรดา
ให้กับเหล่าบรรดา
ผู้ประกวด
ผู้เข้าประกวด
ของที่ไหนลูกพูดเลย
Miss Grand International นะคะ ปี สองพันยี่สิบสามนี้นะคะ
เขาประกวดที่ไหน
ที่ประเทศเวียดนาม
วันที่
วันที่ ยี่สิบห้าตุลานี้เป็น
ยี่สิบ
final
ขอให้ทุกอย่างเปิดทาง
ขอให้ทุกอย่างเปิดทาง
ขออย่าให้มีเวรมีกรรม
ขออย่าให้มีเวรมีกรรม
ขอให้ทุกอย่างเปิด
ขอให้ทุกอย่างเปิด
พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดสาธุสาธุสาธุ
สาธุ
อ่ะ
โอเค
ลูกสับไพ่หน่อยเก้าครั้ง
สับเก้าครั้งนะคะ
ใช่ ในการดูดวงนะคะมันต้องมีผู้ถามแล้วก็ผู้ตอบ
ใช่ไหม ใช่ เก้า <laughs> อ่ะ
สาธุ
สาธุค่ะ
ตั้งจิตให้นิ่ง
ตั้งจิตต้องนิ่งนะลูกในการดูดวงอะศักดิ์สิทธิ์แม่นยำหรือเปล่าเนี่ยก็อยู่ที่ผู้ถามความตั้งใจบุญกรรมหนุนกันไหมกับหมอดูด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าบางทีวาสนาหรือการดูดวงก็ต้องเกี่ยวพันกับสิ่งที่ถามคนถามผู้ดูและเวลานั้นสถานที่นั้นๆด้วย
อืม ค่ะ
จ้ะ
อ่ะ เริ่มต้นที่บุคคลแรกนะคะ ทุกคนค่ะ
ค่ะ
แน่นอน อ่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะสำหรับคนนี้คนแรก
แป๊บนึงนะ ค้างไว้ก่อนนะ โอเค
อ่ะ
ว้าวไพ่หล่นมาด้วย อ่า คนนี้คนนี้นะ
ค่ะ
มาแรงแรงไม่
อืม
แรงแต่ให้ระมัดระวังช่วงโค้งสุดท้าย
ค่ะ
คนนี้มาแรงผู้ใหญ่แม่ตาแต่ต้องระมัดระวังเรื่องคะแนนเรื่องการประกวดหรือโค้งสุดท้ายของเขาเพราะอาจจะมีปัญหาเช่นอาจจะมีเรื่องราวอาจจะมีเหตุอะไรบางอย่างที่จากแรงแล้วมาแผ่วลงในช่วงสุดท้ายนี้ต้องระวังมากคนนี้
อืม อืม อ่าไอ้คำว่าแผ่วอะแม่มันมันคือยังไงแผ่วอะค่ะ
หมายถึงว่ามาแรงปุ๊บอย่างเงี้ยอาจจะเป็นประเด็นอะไรบางอย่างที่คนไม่ปลื้มทีหลัง
อ่า
ช่วงแรกๆอาจจะมีคนเปิดทางให้อุปถัมภ์ค้ำชูวู้ว้าวมีแต่คนกรีดกราด
อ๋อ อืม
แล้วช่วงท้ายๆต้องระวังแรงตัวเองจะตกเหมือนกับว่าเราออกตัวแรงอ่ะช่วงดวงอ่ะมันต้องสม่ำเสมอหรือวิธีการทำของเขาต้องสม่ำเสมอด้วย
อืม หรืออาจจะมีกรณีเกิดดราม่าไหมแม่
ใช่มันเป็นไปได้
จนทำให้แบบว่าจากที่แบบพุ่งๆอยู่อาจจะแบบ drop ลงมาได้
อ่ะอาจจะมีปัญหาเพราะว่าถ้าจะมีปัญหาอะไรจะมีปัญหาจากตัวเขาเองแม่ก็เลยอยากเตือนให้ระวัง
อืม ค่ะ
อ่า
อ่ะ คนนี้นะคะเรียบร้อยไปแล้วทุกคน ต่อไปนะคะ เราจะไม่มีการเรียงลำดับนะเพราะเราก็อีกอย่างก็คือจะไม่ให้แม่มวยเห็นเพราะเดี๋ยวทุกคนจะรู้ว่าเฮ้ยฉันแบบไอ้นี่หรือเปล่า คนนี้นะคะทุกคนค่ะ
อ่ะ คนนี้มีโอกาสที่จะเข้าไปสู่รอบลึกๆแล้วก็ได้ใจคนมากถือว่าเป็นคนที่มีสปอนเซอร์มีคนอุปถัมภ์แล้วก็เป็นตัวเต็ง
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็เป็นคนที่มีแววมีแสงอยู่ในตัวเองเสมอมักจะได้ให้จัดเข้าไปอยู่ใน
อืม
top top อยู่แล้ว
อืม
เนาะคนนี้มีโอกาสลุ้นมาก
ส่วนตัวหนูเชียร์ด้วยแม่เอาจริง
อ่าส่วนนี้มีโอกาสลุ้นมากแล้วก็มีโอกาสมากที่สุดด้วยเออถือว่ามากอ่ะ
ๆอืม สามารถเข้าไปได้ถึงที่เท่าไหร่แม่เอาอย่างนี้ดีกว่าเข้าลึกของแม่คือหมายถึงว่าเข้าสิบไหมหรือเข้าห้าหรือไง
แม่มองว่ามีโอกาสได้ถึง หนึ่งในสามก็ได้
โอ้
อ่ามีโอกาสนะแต่แต่ลูกลูกจำไว้นะลูกพวกไพ่ดวงอ่ะ
ทุกคนคนนี้นะคะ อืม
บุคคลคนนั้นก็ต้องสู้ไปในสุดทางฝันของเขาด้วย
อืม
แล้วก็ในดวงที่แม่มองว่าเขามาแรงเพราะมันมีไพ่ยืนหนึ่งอยู่ หมายถึงว่าซีนเขาได้สถานการณ์เวลาพลังงานของเขาตอนนี้มันได้มาก
อืม อืม
อ่า
อ่ะต่อไปค่ะทุกคน เออ โอเค
คนนี้ต้องหืดขึ้นคอมากๆลูกเพราะไม่ต้องไปแข่งกับคนที่แบบ เด่นดาวเด่นอยู่แล้วคนนี้ คนนี้หืดขึ้นคอมากเพราะว่าเขาไม่ได้มีการล็อกหรืออะไรหรอกนะแต่เขามีตัวของเขาแล้วคนนี้
<laughs> อืมอืม อืม
ถ้าจะไปสู้ต่อเนี่ยคือต้องเก่งมากต้องแข็งมากเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยมีโอกาส เรียกว่าทำแต้มได้แต่คู่แข่งน่ากลัวมากอันนี้มองโดยภาพองค์ประกอบรวมแล้วอะตัวเขาเองต้องเผชิญกับคู่แข่งที่น่ากลัวและโหดมากแต่ตัวเขาเองอะถ้าพยายามความพยายามไม่
อืม อืม อืม
ไม่ทิ้งเขาว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม แม่คิดว่าเขาจะจอดที่ ลำดับประมาณที่เท่าไหร่เพราะว่าการประกวดมันก็จะมีเข้ายี่สิบเนาะเข้าสิบแล้วก็เข้าห้า
ถ้าเรียกว่าคะแนนจิตพิสัย
อ่ะ
ถ้าที่นี่หรือสิ่งที่น้องเขาประกวดเนี่ยมีคะแนนจิตพิสัยและมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้แม้ว่าเข้ารอบลึกเลย
อืม
อ่ามันมีไพ่ผู้ใหญ่ขึ้นมามันหมายความว่าตัวเขาเองอ่ะต้องแข่งกับคู่ต่อสู้ที่โหดแต่ถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูมีโอกาสที่จะดีจะปัง
อืม เหมือนแม่รู้เลยเหมือนแม่เห็นรูปเลย
เออ มันอยู่ที่ว่าผู้ใหญ่จะปลื้มไหม
อ่า
เออมันอยู่ที่ว่าผู้ใหญ่จะปลื้มไหมเพราะว่าจากอันแรกอะสามใบมันจะเป็นไพ่ของคนที่ต้องแข่งขัน
อืม
ไพ่ใบต่อมาที่ถามว่าลึกไม่ลึกอะ
อืม
มันเป็นดวงผู้ใหญ่จับจับจิ้มหรือเปล่าอ่าพูดอย่างนี้ก็ได้หรือว่าเป็นดวงของผู้ใหญ่ปลื้มไหมอ่าถือว่าการตัดสินใจของผู้ใหญ่มีผลกับน้องคนนี้
อืม อืม เข้าสิบไหมแม่เอางี้เลยดีกว่า
อ่า โอ้ เข้าสิบไหมก็ถือว่ามีโอกาส
อืม
อ่าก็ถือว่ามีโอกาสแต่ลูกจำไว้นะทุกอย่างนะมันขึ้นอยู่ที่องค์ประกอบเขาด้วยแล้วก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่คนนี้ด้วย
อืม อืม
มันอยู่ที่ว่าผู้ใหญ่จิ้มไหมดีกว่าอ่ะ
อ่า
อ่าดีกว่าอ่ะ
อ่ะ ตามนี้นะทุกคนนะ ต่อไปนะคะ เป็นหนึ่งคนที่อันนี้เกมค่อนข้างชอบส่วนตัว เพราะด้วยความที่เขามีใบหน้าที่สวยมาก สวยแบบสวยประจักษ์เลยสำหรับคนนี้
อืม แม่มองว่าไพ่เขาดีมากไพ่ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากเป็นไพ่ของคนที่จะได้มงก็ได้เป็นไพ่ของคนที่มีสิทธิ์ที่จะต้องมาตั้งตอบคำถามหรือลุ้นมงหนึ่งในสาม
อืม อืม
ก็ได้คนนี้ถือว่าพลังงานของเขาบุคลิกอะแล้วก็สิ่งที่เขามีความรู้
อืม อืม
แม่มองว่าคนนี้มีความรู้แล้วก็อาจจะเป็นเทสของกองประกวดก็ได้
อืม
อ่า
อ่า อ่ะทุกคน
คนนี้ถือว่ามีสิทธิ์
จะบอกให้ทุกคนอ่ะเก็บข้อมูลไว้นะ
อืม
เพราะเดี๋ยวคำถามสุดท้ายมันจะเป็นคำถามที่เจาะลงไปแล้วทุกคนจะสามารถวิเคราะห์ได้แล้วว่า
อืม
จากที่เราเปิดเปิดมาเนี่ย มันพอจะไปลงหรือว่าตรงกับใครบ้างนะคะ อ่ะ คนต่อไป อันนี้ก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีแสงเหมือนกันนะคะ อ่ะ
เหนื่อยตั้งแต่เริ่มแรกคนนี้ต้องเหนื่อยเรื่องเหนื่อยจากในบ้านแล้วก็ไปนอกบ้านน่ะถ้าเกิดว่าเขาปรับรูปลักษณ์ให้เป็นแบบอินเตอร์มากขึ้นหรือทำอะไรก็ตามเอาใจหรือโฟกัสเรื่องอินเตอร์มากขึ้นก็มีโอกาสสมหวังแต่ตัวเขาเองอ่ะมักจะได้รับการยอมรับในระดับของเขาและ
อืม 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 อืม
และตัวเขาเองแค่จะมาต่อยอดยังไงแค่นั้นเองแต่ในไพ่เนี่ยพื้นดวงเนี่ยตั้งแต่ไพ่ใบแรกเนี่ยก็มองมองว่าตัวเขาเองอ่ะอาจจะมีเรื่องให้ต้องเจ็บใจมีเรื่องให้ต้องทุกข์หรืออุปสรรคอะไรบางอย่างก่อนมาตัวเขาเองอ่ะมีโอกาสที่จะลุ้นเช่นกันจ้ะลูกเพราะว่าคนนี้ก็ถือว่าจะได้รับโอกาสเช่นกันจ้ะ
อืม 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 อืมอ่ะ โอเค
อืม
คนต่อไปนะคะ ทุกคนขา
ปาด
อ่ะ คนนี้ค่ะแม่
คนนี้ต้องเป็นลูกรักใครสักคนเนาะเพราะมีพลังงานมีอะไรบางอย่างที่เขาอาจจะเป็นม้ามืดก็ได้อะมาเรียบๆเรื่อยๆแต่ท้ายที่สุดอาจจะพลิกเป็นม้ามืดก็ได้
อืม อืม อ่า
ใครจะไปรู้เนาะเพราะตัวเขาเองอะมักจะได้รับงานอินเตอร์หรือท้ายที่สุดตัวเขาเองอะมักจะได้ดังโด่งดังอินเตอร์อยู่แล้วต่อให้เขาอะจะติดปัญหาหรือเกิดปัญหาอะไรก็ตามคนนี้เป็นคนสู้ตายอยู่แต่แม่มองว่าแสงเขาจะมาเรื่อยๆแต่ช่วงแรกๆอาจจะแผ่วหน่อยแต่มาท้ายอ่าอันนี้คนนี้ก็ถือว่ามีโอกาส
อ่า อืม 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 อืม
อืม
อันนี้เป็นหนึ่งคนนะคะอ่ะ ต่อไป
อืม
เราต้องทำเวลากันนิดนึง อ่ะค่ะแม่
คนนี้ถือว่าดวงดีมากนะ ไพ่แต่ละอันเนี่ยไพ่ผีฟ้าแต่ละใบน่ะบ่งบอกว่าคนนี้มีพลังงานที่ดีมาจากประเทศที่โอเค มาจากจาก part กระแสและอาจจะได้รับเลือกก็ได้ เออมีเทพเจ้าจีนอะไรอย่างเงี้ยอยู่ด้วยอ่ะ
อืม อืมอืม
คนนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างที่เฮงเป็นประกายและโอกาสที่จะ ยืนหนึ่งก็สามารถนะเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่มี
อืม
sex appeal สูงมีคนที่แบบชายอะออร่าดวงเขาชายมากแม่มองว่าไพ่ใบนี้สามไพ่ใบนี้ถือว่ามีโอกาสลุ้นมงมาก
อืม อืม
อืม
แม่
ถือว่ามีเสน่ห์ว่า
ใช่เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์แฟนนางงามยกให้เลยว่าเป็นคนที่มีเซ็กแอพเพลมาก
เออเนี่ย ใช่เนี่ยเพราะว่าโดยไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของเซ็กไพ่ของคนที่มีเสน่ห์หรือดึงดูดเพศตรงข้ามแล้วก็หลายคนเทใจให้แล้วอะตอนเนี้ย
อืม อ่า
ก็แม่มองว่ามีโอกาสมากเออ
อ่ะ โอเคต่อไปนะคะคนนี้เป็นหนึ่งคนนะคะที่อ่าตอนช่วงแรกๆอาจจะยังไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยมีกระแสนะคะแต่ว่าจะเพิ่งมามีตอนรอบเปิดตัวซึ่งหลายคนมองว่าไม่ว่าจะเป็นการเดินหรือว่าจะอะไรเงี้ยมันคือถือว่าโอเค
อืม อืม
อ่ะสำหรับคนนี้ค่ะแม่
เดี๋ยวนะ ว้าดเถอะ ขนลุกมาก จากไพ่ลูกจำไว้เลยว่าตัวไพ่ของเขาเนี่ยมักจะเป็นเหตุของคนได้รับอุปถัมภ์คนนี้มีคนคอยผลักดันหรืออาจจะมีแรงใจแรงเชียร์หรือคนที่เชียร์อยู่แล้ว
อืม อืม อืม
อ่าแล้วก็นัยยะของดวงเขาอะก็ถือว่ามีโอกาสที่จะได้เข้าสู่รอบลึกๆเพราะว่าเขามีคนผลักดันเยอะแล้วก็ดูเรื่องต่างรู้เรื่องประเทศเขาดูเรื่องในสิ่งที่แฟนนางงามเขาก็ถือว่าช่วยเหลือเขามาเยอะแม่มองว่าคนนี้ก็ถือว่าโอเคดวงโอเคและดี
อืม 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 อ่ะ
นะ
โอเคทุกคนจำไว้นะอ่ะต่อไปค่ะ
อืมไม่คนลุก อ่ะ อืมตัวเขาเองอาจจะได้เรื่องความสูง หรือด้วยเรื่องอะไรบางอย่างที่มันอาจจะไม่โดดเด่นด้วยก็ได้ลูกเพราะว่าตำแหน่งเขาเหมือนเขาก็รู้สึกตัวเองอะ
อืม อืมอืม
ว่าเขามีอะไรหรือไม่ก็มีคนคอยตำหนิเขา
อ่ะ
มีคนคอยตำหนิคอยอะไรบางอย่าง มันต้องดูที่ว่าตัวเขาเองอะจะฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ได้ไหม
อืม
ตัวเขาเองเหมือนเหมือนมีปัญหามีอะไรบางอย่างมีประเด็นอะไรหลายอย่างหลายครั้งหลายทีต้องดูว่าเขาจะเกิดใหม่แบบไหน แต่เขาต้องดึงลูกเล่นของเขาหลายอย่างออกมาใช้ลูกเล่นหลายอย่างของเขาอะต้องพลิกออกมาใช้หรือไม่ก็งัดไม้ตายเลยคนเนี้ย
อืม
เพราะว่าถือว่าต้องงัดไม้ตาย
อ๋อ อืม
เนาะแต่โดนเปรียบเทียบอาจจะเป็นเรื่องสัดส่วนความสูงหรือโดนโดนว่ามาเยอะอะอะแต่คนเนี้ยต้องดูว่าไพ่ไม้ตายของเขาอะใบสุดท้ายยังไงเออแต่ทาง
อืมมีโอกาสเข้าลึกไหมแม่
แม่ว่าน่าจะมีอุปสรรคอะไรบางอย่างเนาะ
อ๋อ
มันดูเกมเขาด้วยต้องดูเกมเขาในสิ่งที่เขาจะไปฉายแววจะฉายด้วยแต่ไม่ค่อยได้แม่มองแม่มองว่าเขาก็ได้รับความสนใจแต่มันยังไม่ได้เท่าที่ควรเหมือนใจกระเทยอ่ะ
อืม อืม
อ่ะยังไม่ได้ใจกระเทยเท่าไหร่อ่ะ
อ่าโอเคต่อไปค่ะ
อ่า อย่าให้ได้จับไมค์เชียว คนนี้
อุ้ย
เพราะว่าแม่มองว่าเขามีดีที่คำพูดหรือการ present หรือสื่อสาร แม่มองว่าอย่าให้ได้จับไมค์ไม่ได้เป็นรองเรื่องทักษะเรื่องการพูดหรือภาษาเลย
อ่า อ่า
อ่าแม่มองว่าถ้าเกิดเขาได้จับไมค์หรือได้ present มีโอกาสที่จะเข้าลึกๆๆๆๆมากเออเพราะว่าคนนี้ถือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรบางอย่าง
อืม
feel angel feel นางฟ้าคอยช่วยเหลืออยู่ แล้วก็ใน
อ่า
part เขาสู้ด้วยตัวเองมาก แม่มองว่าตัวเขาเองอะถ้าเกิดว่าทายก็คงไม่ใช่คนขาว แต่แม่มองว่าเป็นคนที่ต้องสู้ด้วยตัวเองมาก
อืม
แต่ความพยายามของเขาเป็นผลนะ
อืม
แม้ว่าการพูดของเขาจะกินใจมากเลยอะ
อืม
อ่าแล้วมักจะได้นำเข้าไปสู่รอบลึกๆเช่นกัน
มีโอกาสคือถึงมงไหมแม่สำหรับคนนี้
อ่า อ่าคนนี้มีโอกาสนะ
เออ
อ่าคนนี้มีโอกาส
เออ
เออมีโอกาส
อ่ะนี่ค่ะต่อไปนะคะคนนี้
อย่าเลือกชุดราตรีผิดเนาะทุกอย่างเป็น
อืม
part ของมาเหนือมาอุ้ยโทษโทษโทษสาธุมาเหนือมาเหนือมี
อืม
power มีพลังงานแต่ต้องระมัดระวังอะการโพสต์การวางตัวเสื้อผ้ารูปภาพหรืออะไรก็ตามแต่จริงๆอะรูปนิ่งเขาอาจจะสวยก็ได้แต่ใน
อ่ะ ค่ะ
part ของไพ่เนี่ยมันอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเนาะต้องระวังเรื่องเรื่องบุคลิกเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมแม่มองว่าตรงเนี้ยเขาน่าจะโดน
อืม
strict อยู่
อื
อ่าอันนี้มีอุปสรรคหน่อยนะ
ม อ่าก็คือจะปัญหาโดยอุปสรรคหลักๆเลยน่าจะเป็นเรื่องชุดกับลุคของเขาอะไรอย่างนี้อ่า
อ่าแต่ให้ระวัง ชายชุดการเดินลุกการเดินเนี่ยเนี่ยเขากำลังเหมือนหาอยู่แหละแม่ว่าเออขอให้เขาหาเจออวยพรช่วยกันเนาะเผื่อเป็นแฟนใครเป็นแฟนคลับก็มาส่งใจอวยพรเขากัน
อ่า อ่า อ่ะทุกคนย้ำก่อนนะว่านี้คือเราเปิดไพ่เพื่อความบันเทิงนะสำหรับแฟนนางงามอย่าเอาไปดราม่านะแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาแบบจอยๆอ่ะสรุปแล้วเฮ้ยมันมงจะไปตกที่ใคร
จ้ะ อื ม เออ ถือว่าเป็นสีสันลูก
เป็นสีสันช่วงการประกวดนะคะอ่ะต่อไปใกล้แล้วจะใกล้คนสุดท้ายแล้วทุกคนค่ะ
ใช่ โอ้คนนี้อาจจะมงก็ได้เธอ
อุ้ยจริงเหรอแม่
ใช่มีโอกาสมากเธอ
จริงเหรอทำไมอ่ะ
ตัวเขาเองจะจิตจะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่แม่มองว่าฟอร์มเขาดีไพ่เขาดี
ใช่เพราะหนูก็มองว่าเขาเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ได้มีอะไรโดดเด่น
เออเขาเรื่อยๆเธอเข้าเรื่อยๆเรื่อยๆเธอก็รู้อยู่ว่า
อ่า
เวทีนี้เป็นเวทีที่เข้มข้น
อ่า
อ่าเวทีที่งดงามยอดเยี่ยมและก็มีอะไรให้ตื่นเต้นเสมอ
อ่า
ไม่มีอะไรแน่นอนอ่า
อ่า
แต่คนเนี้ยแม่มองว่าเขาคงมีโอกาสอะไรบางอย่างที่ดีและอาจจะได้รับโอกาสเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะเขาอาจจะได้รับโอกาสได้รับแสงบางทีอาจจะไปคลิกใจโดนใจกรรมการก็ได้เออแต่ไพ่มันสวยไงจะไม่พูดก็ไม่ได้เออ
อ่า อ่า อืม อ่าโอเคอ่ะคนสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนค่ะ
อ
จะบอกว่าจริงๆอ่ะจะเปิดให้ทั้งหมดมันก็คงไม่ไหวมันก็เวลาจะจะเป็นชั่วโมงอ่ะต่อไปคนสุดท้าย
ืม เยอะมาก ข้างหลังใช่เหรอป้า
ส้มหล่น
อุ้ย
ชีวิตอะเหมือนได้รับส้มหล่นได้อะไรเหมือนส้มหล่นแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
ก็เนี่ย
อุ้ย
ขนลุก
เขาอาจจะเป็นคนที่พูดแรงหรือการสื่อสารแรงๆอะไรก็ตามเนาะ
อ่าอ่าอ่า
ขนลุกส้มหล่นแล้ว
แต่แม่มองว่าไม่ห่างหรอกคือยังไงก็อาจจะมีสิทธิ์ที่มีโอกาสเข้าไปสู่รอบลึกๆอยู่แล้วเพราะมันมีความผูกพันอะไรบางอย่างอยู่ลับๆหรืออาจจะมี
อืม อ่า
อาจจะมีแรงผู้ใหญ่อาจจะมีแรงผลักดันแต่เนี้ยเขา feel ดวงส้มหล่น
อืม
และอาจจะหล่นใส่เขาอีกรอบก็ได้ใครจะไปรู้เนาะ
อ่า
แต่เขาต้องเหนื่อยหน่อย
อืม
กับการ present ตัวเอง
อืม
ต้องต้องเหนื่อยมากเลยแหละกับการ present ตัวเอง
อ่ะ
อ่า
ทุกคนก็ลองไปพิจารณากันนะคะ เพราะว่าคำถามถัดไปจะให้ทุกคนเนี่ยรวบรวมข้อมูลจากที่เราได้คุยกันมาตั้งแต่ต้น
ว้าว
อันเนี้ยทุกคนจะต้องมาดูแล้วว่ามันพอจะเป็นไปได้ไหมแล้วว่าเป็นคนที่เราเชียร์อยู่หรือเปล่า หนูขอเจาะมากกว่านั้นว่าลักษณะคนมงจะมีลักษณะยังไงไม่ว่าจะเป็นรูปร่างผิวสีหรืออะไรอย่างนี้แล้วแต่เนาะเราจะมาดูลักษณะคนมงกัน
อ้าว เอาเลยหยิบมาเลยสามใบ
กี่ใบสามใบ
พูดก่อน
โอเค
พูดก่อนตั้งจิตก่อนตั้งจิต
ขออนุญาตเปิดดวงนะคะ เปิดดวงสำหรับดูลักษณะคนมง Miss Grand International สองพันยี่สิบสาม ในปีนี้นะคะ ว่าจะมีลักษณะและก็บุคลิกรูปร่างอย่างไรนะคะสำหรับผู้ที่จะได้ครอบครองมงกุฎในปีนี้
สามใบ
สามใบ ทำไมดูตื่นเต้น มือสั่นนะ
เออตื่นเต้นอยู่
เจอชายผิวขาวเข้าไปคือซัดเลย
แม่ว่าขาวไม่ดำหรอก อืมแม่ว่ายังไงก็ขาวไม่ดำหรอกเพราะว่าไพ่ใบนี้มันไพ่พูดถึงต่อยอดในเรื่องระบบธุรกิจ
อืม อืมอืมอืม
อ่าแล้วก็เป็น part ของอาจจะเป็นใหม่ประเทศใหม่ๆก็ได้ที่ยังไม่ได้เคยมงก็ได้
อืม
มันพูดได้แบบนั้นก็ได้เป็น feel ประเทศใหม่ๆแล้วก็ต่อยอดเรื่องธุรกิจได้หรือคนนี้สามารถที่จะนำไปพัฒนาอะไรบางอย่างได้แต่ใน
อ่าฮะ
part ชีวิตคนนี้จะต้องมีสัญญาอะไรบางอย่างรอบคอบรัดกุมแม่มองว่าโดยองค์รวมแล้วอะต่อให้เขาอะขาว
อืม
สูงอาจจะผมบลอนด์ก็ได้
อืม
อ่าเนี่ยมันเป็น part แบบนั้นคือเป็น feel สว่างขาวผมบลอนด์แล้วต้องมาเนี่ยคนนี้จะเป็นลูกรัก
อ่า
คือต้องโดนใจคณะกรรมการต้องโดนใจ ต้องมีอาจจะมีรางวัลบอชอยก็ได้อะ
เออ
เออใครจะไปรู้แม่มองว่าไพ่แต่ละอันที่ขึ้นมาหรือหล่นน่ะมันจะเป็น feel แบบคนอิทอำนาจคนอิทธิพลโดนใจไหม feel บอสชอยบอสชอยบอสชอยทุกอย่างแม่มองว่าเป็นคนขาวผอม
อืม อืม
ผมอาจจะบลอนด์แล้วก็วันที่ใส่อ่ะถ้าไม่เขียวเหลืองก็แดงอ่ะ คือหรือไม่หรือไม่
กำลังจะถามแล้วว่าชุดราตรีคนมงจะเป็นลักษณะสีแบบไหน
หรือไม่ก็เหลือบเงินเหลือบทองก็ได้อะ
อ่า
แต่อาจจะมีความแดงในชุดวันแรกหรืออะไรก็ตามอะมันเป็นไปได้หมดเลยอะแต่แม่มองว่าอะ
อ่า อืม
เหลืองทองไหมหรือก็เหลืองเงินอย่างเงี้ยแต่ขาวผมบลอนด์แม่แม่ขอประมาณนั้นเนาะแต่บางครั้งอะไพ่อาจจะบอกมุมมองของคน
อ่า อ่าอ่า
ผมดำแต่ออกส้มออกทองก็ได้
อ๋อ
แต่ไม่ไม่ดำหรอกไม่ดำหรอกถ้าจะเป็น
อืม
feel แทนก็แทนได้แต่ไม่ถึงว่าดำโอเค
อืม อ่ะอันนี้ทุกคนพอเดาได้แล้วนะคะก็ถือว่าเป็นการดูแบบสนุกสนุกอย่าไปซีเรียสนะคะ
อ่า ใช
แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลกันว่าสุดท้ายแล้วใครจะเป็นผู้ครองมงกุฎ
่
Miss Grand International สองพันยี่สิบสาม เพราะจริงๆทุกอย่างอ่ะมันเกิดขึ้นได้อย่างที่แม่บอก
ใช่ใช่
มันอาจจะมีการพลิกกันหน้างานบางคนอาจจะแบบเออ
บางคนนะ มาเหนือเมฆ
ใช
บท่สุดท้ายพลิกล็อกด้วยคำพูดก็ได้อ่า
ใช่ มันมีหลายอย่าง เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นดูสนุกสนุกแล้วกัน
อย่างมิสแกรนด์นะชุดอะชุดเกี่ยวเขาเคยพูดเนาะบอสเออแม่ก็เป็นแบบติดตามเขา
อ่า อ่า
บอสเคยพูดเรื่องชุด
ใช่
บอสลงพูดเคยการยืนอยู่บนข้างหน้าเวทีมันชายไหม มันมีลูกเล่นหรือเปล่า
อืม ใช่ เพราะฉะนั้นก็มาดูกันอีกทีหนึ่งแต่ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณแม่มวยนะคะสำหรับเทปนี้นะคะที่มาสนุกมาร่วมแจมกันนะคะแม
อืม ได้เลย สวัสดีค่ะสวัสดี
่
วันนี้เราดูวันที่เท่าไหร่
ค่ะ
วันนี้อ๋อใช่ เดี๋ยวเขาว่าเราวันนี้เราดูกันที่วันที่แปด
ดูวันที่ อาทิตย์ที่แปดตุลา
ตุลา อ่าจำไว้นะ เพราะเดี๋ยวมันจะ final
ตอนหนึ่งทุ่มสิบแปดนาที
เออแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะตรงไหม เพราะว่าลักษณะคนมงอย่างที่แม่มวยบอกจะต้องเป็นคนขาว แล้วก็อาจจะเป็นคนผมสีแน่นอน
อืม
แต่คือไม่ไม่ไม่มีทางเป็นสีดำจะเป็นคนผิวขาว ผมสี
อาจจะทำผมสีผมอ่อน drop หรือสีผม่เขาเป็นสีผมอ่อนก็ได้
อ่า ใช อืม
พอเป็นไพ่แล้วก็อาจจะเป็นประเทศที่ยังไม่เคยมงอันนี้ก็ได้
อืม
อืมเป็นอะไรใหม่ๆแต่คนนี้ต้องต่อยอดธุรกิจได้
อ่า
แม่มองว่า feel น่าจะ feel ยุโรปไหม
เออ หนูก็คิดเหมือนแม่เลยว่ามันน่าจะเป็น
เออน่าจะเป็นการต่อยอดยุโรปมากกว่า
feel ยุโรป อ่ะ โอเค ขอบคุณแม่มากๆนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ